โอ้ย คุณกนก กนกออน <laughs> ขนกคอน ขนกคอนกนกออนแล้วกันนะ ประจำเดือนหนูไม่มาค่ะ เอาละสิงานนี้ ลุงก็เป็นเพศพ่อนะ <laughs> ทำงานจะให้ประเดือน มา ถ้ากินยาคุมประจำเดือนมา 1-2 วัน ถ้ากินยาคุม ประจำเดือนมา 1-2 วัน ถ้าไม่กินยาคุมประจำเดือน ก็ไม่มา เหตุจังใด มันจึงจะมาแบบ เสมอต้นเสมอปลาย มาทีๆสัก3 วัน รวมแล้วประมาณสักกี่ซีซีวะเนี่ย ถึง500ซีซีไหมครับเวลามันออกมาทีเนี่ย ถึงไหม หรือว่ามาเป็นลิตรเลย <laughs> ผมว่ามันน่าจะ300ซีซีประมาณผมว่านะ1 เดือนเนี่ย นั่นนะ ประมาณ300ซีซีน่าจะพอดีพอดีนะสำหรับเพศแม่นะครับ ลุงก็ไม่เคยเป็นเพศแม่นะครับ <laughs> ลุงก็เลยไม่แซ่บสักเท่าไหร่ โอเคทำยังไงประจำเดือนจะมาเป็นปกติ รวมความคือตรงนี้เนาะ สรุปรวบยอดเลยนะครับทำอย่างไรลูกงอก ประจำเดือนเมื่อเขื่อนพังมันจะมาเป็นปกติอย่างเช่นเดือนละประมาณ300ซีซีอย่างเงี้ย โอเคไหมแบบเสมอต้นเสมอปลาย เข้าใจแล้วนะนี่เข้าใจภาษาลุงแล้วนะ ถ้าเข้าใจปุ๊บแม่ถ้าอยู่ใกล้ลุงเจอศอกลุงเนี่ยกดหน้าท้องเนี่ยควานไปควานมาซ้ายขวาขวาซ้ายแถวแถว มดลูกมดหลานนี่นะครับเดี๋ยวก็เบา ท้องน้อยท้องใหญ่เบา สบาย ถ้าอยู่ไกลกันเนี่ยทีนี้ อ้าวก็ต้องใช้เทคโนโลยีแล้วครับ มือถือมือถอยนะครับ เพียงแค่ทำตามคำบอกนะครับไม่มีอะไรดีไปกว่าสูดเข้าไปอีกนิดชิด ชิดชิดแล้วเข้าไปอีกสูดลมหายใจครับท่าน สูดปืดเข้าไปเต็มก้ม กลั้นนานๆกลั้นนานๆกลั้นนานๆก้มเขม่าท้องกดหน้าท้องตามครับคล้ายๆกับว่าไปทักทายส่งสัญญาณทักทาย จากภาษาลุงแล้วคุณก็ทำไปด้วยนะครับ คุณนะครับ คุณคณากรนะครับทำไปดูมันจะโปร่งโล่งเบาท้องน้อยท้องใหญ่นะปื้ดยืดมาแล้วก็เขย่าตัวแบบนี้ เนี่ยซุปเปอร์ชาร์จท่านี้ หายใจปืดปาดปืดปาดให้มันขนลุกขนพองไปเลย เสร็จแล้วก็เฮ้ยมันเบาตัวไปเฮ้ย คำว่าเบาตัวตรงนี้แหละครับมันจะส่งผลให้กับเดือนต่อไปเขาจะมาเป็นปกติเดือนประมาณสัก300ซีซีดีไหมจ๊ะถ้าดีก็โอเคเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์โดยสมบูรณ์และก็บริบูรณ์นะครับเพศแม่ครับ